Super Sunday ครับ super big match โคตรน่าดูเหลือเกินนะครับในเวลานี้สำหรับผมนะครับณเวลานี้ทีมที่จะหยุดความร้อนแรงของอาร์เซนอลได้นะครับเห็นทีท่าว่าจะมีเพียงแค่เชลซีทีมเดียวเท่านั้นณเวลานี้ครับเพราะฟอร์มการเล่นตอนนี้เชลซีก็ดีมากๆเหลือเกินครับวันนี้ 5 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวมารู้กันนะครับว่าพรีเมียร์ลีกมันจะขาดลอยหรือมันยังคงมีความสนุกอยู่ต้องหวังพึ่งเชลซีแล้วนะครับในวันนี้สำหรับใครที่ ยังภาวนาที่แบบว่าเฮ้ย อยากให้พรีเมียร์ลีกมันสนุกอยู่นะครับก็เดี๋ยวมาว่ากันว่าพรีวิวจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเองตอนนี้ฟอร์มร้อนแรงจริงๆนะครับ ไปดูเรื่องของฟอร์มการเล่นในช่วงหลังกันบ้างดีกว่านะครับขึ้นมา เชลซีผลงานในการลงเล่น 11 เกมหลังสุดทุกรายการนะครับเชลซีชนะคู่แข่งไป 9 นัด เสมอไป 1 แล้วก็แพ้เกมเดียวที่เชลซีแพ้หลายคนน่ายังจำกันได้นะครับแพ้คาบ้านให้กับซันเดอร์แลนด์ไป 2-1 แต่อย่างไรก็ตามครับก็ถือว่าก็ไม่ได้เป๋นะครับเชลซีแพ้เกมนั้นไปแล้วก็ที่เหลือ 6 เกมหลังสุดก็ชนะไป 5 เสมอไป 1 ก็แข็งแกร่งมากๆนะเวลานี้ตอนนี้เชลซีเป็นทีมรองจ่าฝูงอยู่ครับวันนี้ถ้าเกิดเชลซีสามารถเก็บ 3 แต้มได้เชลซีจะไล่จี้อาร์เซนอลครับเหลือเพียงแค่ 3 แต้ม ก็จะเหลือเพียงแค่ 3 แต้มครับก็ถือว่าก็จะกลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งสำหรับพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วน ผลงานของอาร์เซนอลนะครับผลงานของอาร์เซนอลเชลซีที่ว่าดีๆแล้วนะครับแต่อาร์เซนอลนี่โหดยิ่งกว่า 16 เกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการอาร์เซนอลของมิเกลเตต้าครับชนะคู่ต่อสู้ไป 14 นัด เสมอไป 2 แล้วก็ไม่แพ้กับใครเลยนะครับ ครั้งสุดท้ายที่ อาร์เซนอลแพ้ ย้อนกลับไปโน่นเลยนะครับ31 สิงหาคมวันนั้นนี่บุกไปแพ้ลิเวอร์พูล 0-1 ที่แอนฟิลด์แต่ที่เหลือหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่แพ้ใครอีกเลยเป็นฟอร์มการเล่นที่โหดจัดๆจริงๆเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็สามารถชนะบาเยิร์นได้ 3-1 ก็เป็นฟอร์มที่ต้องบอกว่านาทีนี้นะครับ เอาอะไรมาหยุดก็ฉุดไม่อยู่แล้วนะครับสำหรับทางฝั่งของอาร์เซนอลครับก็ต้องมาดูว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรถ้าเกิดชนะเชลซีในวันนี้ได้อีกครับผม ใช้คำว่า ถึงแม้ว่าจะผ่านไปแค่ 13 นัดของฤดูกาลนะครับแต่ก็น่าจะเป็นการ ชี้เห็นถึงว่าอาร์เซนอลปีนี้พร้อมที่จะคว้าแชมป์นะครับเท่านี้บุกไปชนะเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้นะครับ ส่วน Head to Head คู่นี้เป็นอย่างไรกันบ้างผมขอไปดูนิดนึง Head to Head ช่วงหลังล่าสุดที่เจอกันเมื่อช่วงเดือนมีนาคมครับเมื่อปลายฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลชนะไป 1-0 แล้วก็อีกนัดหนึ่งที่เล่นเมื่อปีก่อนเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เสมอกันไป 1-1 ก็ถือว่า ไม่ขาดนะคู่นี้นะเจอเมื่อปีที่แล้วนะครับเฉือนแค่ประตูเดียวส่วน ผลงานอื่นๆเอาเฉพาะ5เกมหลังสุดที่เจอกันนะคู่นี้อาร์เซนอลชนะไป3แล้วก็เสมอไป2ครับ เชลซีนี่ไม่ชนะอาร์เซนอลมาโอ้โหผมเข้าไปดูนี่ ขึ้นมาปุ๊บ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  เชลซีนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8เกมหลังสุดที่เจอทุกรายการเชลซีไม่สามารถชนะอาร์เซนอลได้เลยนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปครั้งสุดท้ายที่เชลซีสามารถชนะอาร์เซนอลได้ย้อนกลับไป ปี 2021 ตอนนั้นบุกไปชนะอาร์เซนอลได้ที่เอมิเรตส์สเตเดียมบุกไปชนะ 2-0 ก็ถือว่าผลงาน Head to Head ช่วงหลังอาร์เซนอลนี่ก็เหนือกว่าอีกครับ ทุกอย่างโมเมนตัมนี่มันเทมาทางอาร์เซนอลจริงๆนะ อ่ะส่วนผลงานในบ้านเชลซีผลงานในบ้านก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่า6เกมหลังสุดในการลงเล่นในบ้านชนะไป5แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวก็คือแพ้เชลซีครับส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลครับผลงานในการบุกไปเยือนพวกเขาก็ร้อนแรงมากผลงานการไปเยือน7เกมหลังสุดชนะคู่แข่งไป6นัดเสมอไป1นะครับก็โหดจริงๆส่วนตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงเล่นในวันนี้ของทั้ง2ฝั่งนะครับวันนี้ทางฝั่งเชลซีผู้รักษาประตูจะเป็นโรเบิร์ตซานเชสเกมรับ4คนก็จะมีรีซเจมส์แล้วก็แบ็กซ้ายจะเป็นมาร์คูคูเรยาเซนเตอร์จะเป็นเทเวอร์ชาโลบาจับคู่กับเวสลีย์โฟฟาน่ามิดฟิลด์คู่กลาง เป็นมอยเซสไกเซโดจับคู่กับมาโลกุสโตอันนี้เป็นแฟลชสกอร์นี่เขาคาดการณ์นะครับเอสเอวาจะอยู่ทางขวาซ้ายจะเป็นกานาโช แล้วก็ดันเอนโซนี่ไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกและหน้าตัวเป้าก็จะเป็นทางเจ้าเปโดร ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลครับวันนี้ระบบการเล่น 4-3-3 ผู้รักษาประตูดาบิดรายาเกมรับมียูเลียนทิมเบอร์ซาลีบาฮินคาเปียแล้วก็ริคาโดคาราฟิออรี แดนกลางครับก็จะมีมาตินซูบีเมนดี้ดีแควนไรท์แล้วก็เอเซ่ส่วนเกมรุกก็จะมีบุกโยซาก้ามิเกลเมริโนโนนี่มาดูเอเก้ครับก็ถือเป็นชุดใหญ่ของอาร์เซนอลและตอนนี้นี่ก็ถือว่าข่าวดีครับนักเตะอย่างมาตินโอเดการ์ดก็หายเจ็บพร้อมที่กลับมาลงเล่นแล้วด้วยนะครับเบนไว้อะไรต่างๆอีกก็ที่เจ็บอยู่ก็จะมีกาเบรียลเชซุสแล้วก็กาเบรียลมาการเยสส่วนเชลซีตัวที่บาดเจ็บก็จะมีรีไวโควิลมี เอซูโก้นะครับลาเวียก็ถือว่าไม่ใช่ตัวหลักอยู่ละตามนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคู่นี้โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมหนึ่งที่น่าดูนะแต่ถ้าเกิดถามว่าดูจากทุกปัจจัยแล้วครับแล้วก็ดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงหลังไม่ว่าจะเป็นการเล่นเรื่องของผลงานนอกบ้านแล้วก็เรื่องของ head to head ที่เจอกันรวมไปถึงฟอร์มการเล่นในช่วงหลังผมก็มองว่าอาร์เซนอลก็ยังคงเหนือกว่าเชลซีในเกมแมตช์นี้อยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะเกมรับ ยังไม่ค่อยเชื่อมือเวสลีย์โฟฟาน่ากับชาโลบา มันก็จะมีแบบหลุดหลุดเวอร์เวอร์อยู่บ้างโรเบิร์ตซานเชสก็เหมือนกันนะผมรู้สึกว่าถ้ามันเจอเกมคู่ขี้สูสีแบบนี้ครับดูแล้วความชัวร์ของแนวรับอาร์เซนอลจะมีมากกว่าแล้วก็ทีเด็ดในการเข้าทำอาร์เซนอลเองมันหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นการเล่นบอลสั้นบอลเจาะจากตรงกลางบอลเจาะจากริมเส้นบอลโยนจากด้านข้างหรือแม้กระทั่งลูก set piece คืออาวุธในการเข้าทำสมมุติว่าเชลซีมี5อาร์เซนอลนี่จะมีประมาณ8ประมาณ9เลยนะคือมันยังมีความแบบ เหนือกว่าอยู่อะการเข้าทำมันหลากหลายกว่าแล้วก็มิดฟิลด์คู่กลางผมก็มองว่าตอนนี้กำลังลงตัวครับดิแคลนไรท์จับคู่กับมาตินซูบีเมนดี้แล้วก็มีตัวขึ้นเกมรุกอย่างเอเซ่โอ้โหแบบ มันลงตัวมากนะแล้วก็ถึงแม้ว่าไม่มีกองหน้าตัวเป้าอย่าง วิกเตอร์โยเคเรสยังมีมิเกลเมริโนซึ่งกลายว่าเล่น false nine ได้ดีมากครับมัน อาวุธมันหลากหลายจริงๆก็เชื่อว่าเกมนี้ อาร์เซนอลผมว่าบุกไปเยือนจะไม่แพ้แล้วมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้เลยนะครับในเกมแมตช์นี้ก็เดี๋ยวดูให้ดีเลยว่าเกมรับของเชลซีจะเหนียวขนาดไหนแต่ความหลากหลายของอาร์เซนอลผมเชื่อว่ามันมีเยอะจนน่าจะเจาะเชลซีได้ในที่สุดนะครับแล้วก็น่าจะเบียดชนะไปได้แต่จะเป็นเกมที่สนุกแน่นอนคู่นี้ถ้าเกิดมีผลแพ้ชนะผมว่า 2-1 3-2 มีโอกาสยิงกันแบบนั้นเลยนะครับแต่จะเป็นการเฉือนกันแค่ประตูเดียวสำหรับคู่นี้นะครับและเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมแมตช์นี้แต่ถ้าเกิดสำหรับผมนะถ้าอาร์เซนอลสามารถบุกไปชนะเชลซีได้ เรียกได้ว่าน่าจะแบเบอร์สำหรับแชมป์ฤดูกาลนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ Motor Expo ครับตอนนี้เริ่มแล้วครับแล้วก็ Suzuki Fronx ก็ถือเป็นเรือธงของ Suzuki เลยครับใครอยากไปสัมผัสด้วยตัวเองเชิญได้เลยครับแล้วตอนนี้ดอกเบี้ย 1.99% ครับแล้วก็มี Maintenance Package ครับโปรแกรมบำรุงรักษารถฟรี 7 ปีราคาเริ่มต้น 2,990 บาทเท่านั้นก็ไปกันได้เลยนะครับที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองแล้วก็ใครสนใจครับอยากไปลองขับได้ด้วยตัวเองไปลองขับกันได้เลยครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับหรืออยากจะดูสินค้ารุ่นอื่นๆของ Suzuki นะครับมีให้เลือกอีกหลากหลายไปดูได้เลยนะครับที่ www ครับ suzuki.co.th นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ